ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการถอนเงินในเว็บ Clearway นะครับ ซึ่งยอดเงินที่ผมมีอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 575 บาทแล้วนะครับ ซึ่งยอดเงินทั้งหมดนี้นะครับ ผมก็ได้มาจากการเชิญเพื่อนแล้วก็ลูกทีมเติมเงิน แล้วก็การลงทุนของผมเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ สามารถดูคลิปแนะนำรายละเอียดการลงทุนได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูคลิปวิธีการเติมเงินได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวการถอนเงินนะครับ ให้เรานะครับคลิกเข้าไปที่คำว่าถอนเงินได้เลย แล้วก็กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการถอนใส่ช่องนี้นะครับ ผมจะถอนอยู่ที่ 500 บาทเลยนะครับ 500 บาทนะครับ กดสมัครนะครับ ถ้าหากว่าเรานะครับยังไม่ได้ผูกบัญชี มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าการผูกบัญชีเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกรอกข้อมูลแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ ผมก็กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องนี้นะครับให้เราใส่ชื่อบัญชีนะครับ แล้วช่องนี้นะครับก็ให้เราใส่หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ ส่วนช่องสุดท้ายนี้นะครับ ให้เราเลือกชื่อธนาคารนะครับ กสิกรแบงก์ ตัวนี้เลยนะครับ กดส่งได้เลย หลังจากที่ผูกสำเร็จแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้าการถอนเงินเลยนะครับ ผมจะถอนอยู่ที่ 575 บาทเลยนะครับ สมัครถอนเงินได้เลย สำเร็จแล้วนะครับ ทางระบบเขากำลังตรวจสอบนะครับ สถานะตอนนี้กำลังประมวลผลนะครับ และนี่นะครับก็คือเวลาที่ผมถอนเงินอยู่ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ยอดเงินถึงจะเข้าบัญชีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ ยอดเงินก็เข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมรอไม่ถึงนาทีนะครับ ยอดเงินก็เข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ สำหรับการถอนเงินของเว็บนี้นะครับ สามารถถอนได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ถอนได้ทุกๆวันนะครับ เมื่อยอดเงินของเรานะครับ ครบ 100 บาทเราก็สามารถถอนได้เลยนะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆนะครับ สนใจก็อย่าลืมคลิกลิงก์สมัครได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าว่ามีอะไรอัปเดตนะครับ ผมจะรีบมาแจ้งเลยนะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆชอบวิธีการหาเงินออนไลน์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้จะมีคลิปสอนหาเงินออนไลน์แบบนี้ทุกวันเลยนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย